สวัสดีค่ะ
Hi, I'm Jane Bates and I'm a criminal solicitor with McEwan Fraser Legal.
ดิฉันชื่อจานินบีด ดิฉันเป็นทนายความด้านคดีอาชญากรรม อยู่บริษัทแม็กอีวานเฟรเซอร์ ตามกฎหมายของประเทศสกอตแลนด์นั้น
In the law of Scotland, as it currently stands,
การที่จะตกเป็นผู้ ต้องหานั้น
corroboration is necessary in order for a crime to be proved.
ขึ้นอยู่กับหลักฐาน และปัจจัยหลาย ๆ อย่าง บางครั้ง
Corroboration can come from a number of sources.
มีการเข้าใจผิด ว่าต้องมีพยานในที่เกิดเหตุอย่างน้อย2 คน
Some people sometimes misconception that there must be two witnesses for a crime to be proved.
แต่จริง ๆ แล้วนั้น หลักฐานสามารถมาได้จากหลายช่องทาง
Possibly correct.
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจ DNA
Proof by corroboration
หรือลายนิ้วมือเป็นต้น
can come from a number of sources, for example, DNA
การตกเป็นผู้ต้องหาในคดี
or fingerprint evidence.
การใช้ความรุนแรงในครอบครัวนั้น ก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน เพราะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้น อาจจะอยู่กันเพียงลำพัง2ต่อ2ระหว่างคู่สมรส
Corroboration can also come,
ซึ่งเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกทำร้าย
for example, from domestic abuse cases.
จึงไม่มีพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
Obviously, with domestic abuse cases,
การที่จะตกเป็นผู้ต้องหา
a person may be alone in the house with their partner
นั้น บางครั้ง ก็อาจจะเกิดจาก หลักฐานคือ
when their partner attacks them.
รอยเขียวช้ำ
There isn't obviously going to be any evidence
หรือว่า รอยถูกทำร้ายตามร่างกายของอีกฝ่าย
present. However, corroboration can come from many parts and sources also.
ซึ่ง คำให้การต่างๆ ขณะที่ผู้ถูกกล่าวหาถูกสอบสวน
The mess in the house or any comment.